มาอีกแล้วนะครับน้องงูเขียวตัวนี้นะครับ ไม่หนีไปไหนเลยนะครับ เขาเคยได้กินนะครับเนาะเขาเคยได้กิน จิ้งจกนะครับเนาะเขาก็วนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับเนาะ แล้วเขาก็คุ้นเคยนะครับเนาะคุ้นเคยกับ คนนะครับ แล้วก็ หมานะครับเนาะ ลงมาแล้วนะครับเนาะเขาคุ้นเคยมากนะครับคือคุ้นเคยจนมาบ่อยเนาะ จน คุ้นเคยกับมนุษย์นะครับเนาะ ข้างๆก็มีจิ้งจกเยอะนะครับเขาก็หา อาหารนะครับเนาะ ตามวิถีธรรมชาตินะครับเนาะของ สัตว์นะครับ เอาไปเอามาก็ คุ้นเคยกับผมแล้วเนาะนะครับ ก็ไม่รู้สึกว่าจะตื่นกลัวผมนะครับเนาะ คุ้นเคยนะครับเนาะเห็นกันแทบทุกวันนะครับ มองผมใหญ่เลยนะครับ ก็ตัวยาวนะครับเนาะตัวเขียวเลยนะครับ ยาวก็ เป็นเม็ดนะครับ จิ้งจกนะครับเยอะนะครับ เขาจะมา หากินนะครับเนาะ ตามภาษานะครับเนาะของสัตว์นะครับ มองกล้องใหญ่เลยนะครับ นี่เล่นกับกล้องด้วยนะครับ นะครับเนาะเริ่มเลื้อยมาแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ